เสื้อตัวนี้ทำจากผ้าไหมอิตาลี รอบอก 34 ส่วนความยาวเสื้อ 25 นิ้วค่ะ ใส่ออกงานกลางคืน เนื้อผ้าจะสะท้อนกับแสงระยิบระยับขับผิวมากๆเลยค่ะ โอ้โอคุณพี่จอย กดสั่งซื้อไปแล้วค่ะ ขอบคุณคุณพี่จอยมากๆเลยค่ะ อุดหนุนมีนาไปหลายชุดแล้วนะเนี่ย มีนารักพี่ๆและแม่ๆทุกคนเลยค่ะ ราคาเสื้อ บวก ค่าขนส่ง 12,500 บาท
อย่าลืมใส่ค่าน้ำ ค่าไฟเวลาไลฟ์สดเข้าไปเลยนะอนุมีนาต้องทุงทั้งนั้น
อย่าเพิ่งขัดจังหวะค่ะเฮีย มีนาขอคิดค่าภาษีอากรที่นำเข้าสินค้าก่อน คิดถูกไหมนะ
นั่งนะสิ คิดถูกหรือเปล่า
อย่ากวนมีนาได้ไหม คนยิ่งรีบๆอยู่ด้วย มาค่ะ ให้กะทิช่วยนะคะ ดีเลยค่ะคุณพี่กะทิ มีนาละงงงกับราคา CIF <laughs> ในการคำนวณค่าภาษีอากรสินค้านำเข้า เราจะใช้ราคา CIF เป็นฐานในการคำนวณภาษีค่ะ ราคา CIF ก็คือ C คือ cost มูลค่าของสินค้าที่นำเข้า หรือราคา FOB I คือ Insurance ค่าประกันภัยสินค้า ถ้าไม่มีก็ให้เอา cost คูณ 1% ก็จะได้ค่า I ค่ะ และ F คือ freight หรือค่าขนส่ง เมื่อได้ตัวเลขแล้วให้เอาค่า C บวก I บวก F คูณกับอัตราอากรขาเข้า เราก็จะได้ค่าอากรขาเข้าที่ต้องชำระค่ะ ส่วนค่า VAT นั้นให้เอาค่า CIF มาบวกกับค่าอากรขาเข้า แล้วคูณด้วย 7% ก็จะได้ค่า VAT ดังนั้นภาษีอากรที่เราจะต้องชำระจากการนำเข้าสินค้าก็คือ อากรขาเข้าบวกด้วย VAT ค่ะ <laughs> กะทิยกตัวอย่างให้นะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น สมมุติว่าเฮียติง สั่งรองเท้ากีฬาจากเว็บไซต์ต่างประเทศในราคา 10,000 บาท โดยมีค่าขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ 800 บาท น้องมีนาว่าเฮียติงจะต้องเสียภาษีนำเข้าเท่าไหร่คะ ฮ่าฮ่ามาค่ะ เรามาหาฐานในการคำนวณหรือราคา CIF กันก่อนค่ะ ซึ่งในกรณีนี้ CIF ก็คือ C หรือ Cost ก็คือราคาของรองเท้า ซึ่งเท่ากับ 10,000 บาท I หรือ Insurance ในกรณีที่ไม่ได้ซื้อประกันภัยไว้ ก็จะคิด 1% ของมูลค่าของนำเข้า นั่นก็คือ 10,000 คูณด้วย 1% ก็จะเท่ากับ 100 บาท และ F หรือ Freight ค่าขนส่งสินค้าเท่ากับ 800 บาท ดังนั้นราคา CIF หรือ C บวก I บวก F จะเท่ากับ 10,000 บวก 100 บวก 800 เท่ากับ 10,900 บาทค่ะ สำหรับรองเท้ากีฬาจัดเข้าประเภทพิกัด 19.90 มีอัตราอากร 30% คำนวณได้ดังนี้ค่ะ อากรขาเข้า 10,900 คูณอัตราอากร 30% ก็จะเท่ากับ 3,270 บาท ต่อด้วยการคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม เราจะใช้ผลรวมของค่า CIF ซึ่งในที่นี้เท่ากับ 10,900 คูณ 7% จะเท่ากับ 991 บาท ดังนั้นภาษีอากรที่เฮียติงต้องชำระรวมทั้งหมดก็คือ ค่าอากรขาเข้า 3,270 บวกแวต 991 จะเท่ากับ 4,261 บาทค่ะ
เลี้ยวถ้าเฮียได้ซื้อประกันภัยสินค้าเอาไว้อะแบบนี้เฮียต้องคิดยังไงอะ
ง่ายนิดเดียวค่ะ เฮียติงก็นำค่าประกันภัยจำนวนจริงไปแทนที่ค่า I ได้เต็มจำนวน เช่น ค่าประกันภัย 500 บาท ค่า I ก็จะเท่ากับ 500 บาทค่ะ
เก่งจริงๆเก่งจริงๆ
สุดยอดมากๆเลย